ฝันว่าได้ยินเสียงผี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นช่วง สบายๆนิ่งๆนะครับ ราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวาเกิดขึ้นเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่สบายๆนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องราวให้เครียดนะครับ หรือกังวลมากนักนะครับ แต่ว่าก็บางคนก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ เพราะว่านิ่งๆว่างๆมากจนเกินไป ไม่ค่อยมีอะไรจะทำนะครับ การงานก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับ รู้สึกว่างานนะครับนิ่งๆนะครับ ไม่มีแรงดึงดูดใจนะครับสำหรับตัวท่านเองมากนักนะครับ หากงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ก็อาจจะคิดไม่ค่อยออกหรือตันๆอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าทำงานด้านอื่นนะครับ ช่วงนี้ถือว่า ไม่มีงานนัก <laughs> ไม่ค่อยมีงานนัก ไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าใน ความการทำงานเกิดขึ้นนะครับ ความรักในคนที่ท่านที่เป็นชายนะครับ ก็จะได้เจอกับผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วมนะครับ ผิวขาวนะครับ ดูท้วมๆนะครับ บุคลิกเงียบๆนะครับ มีโลกส่วนตัวนะครับ ส่วนท่านที่เป็นหญิงนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ อาจได้ไปข้างนอกนะครับ เพื่อเปิดหูเปิดตาบ้าง จึงจะมีโอกาสนะครับ พบกับคนรักนะครับ ถ้าไม่ไปไหนนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโสดสูงนะครับ เพราะถ้าเป็นไปได้ก็ เดินทางไปนู่นมานี่บ้างพบปะผู้พูดคุยกับผู้คนบ้างนะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือก ไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้าง มีแนวโน้มว่าท่านอาจจะพบเจอมิตรภาพใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อุปนิสัยใจคอของเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงสังคมรอบข้างของท่าน ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาและความสนุกสนานที่ได้ ไปร่วมกิจกรรมนะครับ หรือว่าไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆของท่านนะครับ หากมีปัญหาในเรื่องงานก็จะได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับคนรอบข้าง นอกจากนี้แล้วก็มีโอกาสพบรักในที่ทำงานนะครับ หรือคนรอบข้างเข้ามาสนใจในตัวท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องการเงินก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้เงินไปในเรื่องของท่องเที่ยวในเรื่องของความรักมากเกินไป ไพ่ใบที่สามนะครับท่านจะมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักและมิตรภาพที่ดีนะครับในคนที่มีคนรักแล้วนะครับท่านก็จะเริ่มคิดที่จะพัฒนาให้ความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะมีโครงการที่อยากจะใช้ชีวิตหรืออนาคตร่วมกันนะครับท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากให้เรื่องราวต่างๆไปในทางที่ท่านได้ตั้งความหวังเอาไว้นะครับอยากให้คนอื่น นับหน้าถือตาหรือยอมรับในความสามารถในด้านการงานของท่านนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านมีความสบายใจนะครับอยากหยิบยื่นมิตรภาพช่วยเหลือแก่คนรอบข้างเช่นเดียวกัน ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงมากกว่าในอดีตนะครับจะเริ่มมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือหมายถึงการขยับขยายซื้อบ้านซื้อรถใหม่ซื้อที่ดินหรือการลงทุนในส่วนอสังหาริมทรัพย์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับมีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับบางท่านก็จะรับเงินโบนัสนะครับหรือเงินส่วนแบ่งมรดกนะครับช่วงนี้นะครับดวงการเงินของท่านก็จะฟื้นตัวจะ ดีเป็นพิเศษนะครับความรักนะครับก็อาจจะได้คบกับคนที่มีฐานะนะครับการเงินที่มั่นคงนะครับ ก็มีการมองอนาคตร่วมกันอีกด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสาม หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสาม